สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีครับ โอ้ คุณไม่พอใจอะไรครับ
โอ้เสียงดังเสียงดัง
คุณไม่พอใจอะไรครับ
อ๋อไม่มีอะไรครับ
<laughs> อันนะ เอา
แต่ยังอีกวะเพิ่มอีกบ่ ต่อแหลกให้ไอ้ถอเอาไปใส่จาน
สุดยอดสุดยอด
โอ้ปวดแขน
อาจารย์นักดนตรีของเรานะ
อ้าวเหรอ
นอกจากเล่นดนตรีเก่งไม่พอนะ ยังทำกับข้าวเก่งด้วย
เออมึงกับบ่หาผามาห้องเนาะ
เออ
มันก็เสียงดังบักคัก จานเต๋า ดิดบอกครับอาจารย์
สุดยอด สุดยอด อันนี้ลาบหรือก้อย
ลาบสุก
ลาบสุก อันนี้คืออะไรเนี่ย นี่กระทะ
ไม่น้ำอันนี้
เอาไว้
น้ำลวกเฉยๆ
เอาเอาไว้เป็นน้ำสต๊อกเหรอหรือว่าไง
ไม่ไม่ไม่ เอาไปลวกให้มันสุกเฉยๆเมื่อกี้ยังไม่ได้บอก
อ๋อ
จะมา
อืม
เลือดจู้เข้าไปหรอปะ
แมน นี่สิเรือทำหมีปะ นี่ บักข้าวไอ้กินโมเป็นน้ำดอกบ่เคยกิน
บักผ้าจู้อ่ะ
ตอนนี้บาทเอาไปลวก
คนคนนี้ใช่เปล่าที่อะไรนะ ลูกชายแบ้อะไรนะ ลูกชายอะไรนะ
ลูกชายบอสเหรอ
เออบอสพูดว่าอะไรนะ
ฝากลูกชายอีกคนแหน่บักแบ้น้อยนะ
บอส อ๋อ นี่เหรอบักแบ้น้อย หันหน้ามาดูสิ โอ้ย บักแบ้น้อย ตายตายเปิดช่อง YouTube ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงสองอาทิตย์ หมอโจแชร์แล้ว นี่อาจารย์เดียเนี่ยเปิดมาปีกว่าแล้ว
เอาก็ คนเขาวันนี้เนาะ
ทำไม
คนไม่สำคัญก็อย่างนี้เลย
<laughs>
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
มันพูดจริงนั้น
พูดจริง
ทุกคนบอกบอสโจหน่อยนะ อาจารย์เดียน้อยใจ อาจารย์เดียน้อยใจ เรื่องนี้ต้องถึงบอสโจนะ ผมจะไม่พูดนะ ให้ เอฟ ซี ช่วยกันบอกหน่อย ไอ้คนข้างหลังก็ยิ้มอะ <laughs> บักแบ้น้อย <laughs> บอสคิดยังไงวะ
อันนี้ไม่อยากใส่หรอว่ามันเหนียว
ไม่ต้องใส่เอาไปจู้เอาใช่ไหม
มันคืออะไรเต่าเนี่ย
ผ้าคีริ้วครับ
ผ้าคีริ้ว ไอ้ที่
เอาเอาคือเอาไทยบงเลย
ไอ้ที่ ไอ้ที่เขามาเช็ดโต๊ะป่ะ
ใช่ครับ
นะฮะ
แล้วเราก็มากิน
<laughs>
ต่อจานเนี่ยไปนึง
ผมฟันธงเลยนะวันนี้บอสโจแชร์ไปอ่ะ ผมฟันธงเลยหมื่นหนึ่ง
อะไรเหมือนหนึ่ง
ผู้ติดตาม
ใช่เหรอ
ถ้าอ่ะเท่าไหร่ว่ามากี่บาท
ไม่ไม่ไม่
น่ะไม่กล้าอีก
พักเนี้ยอีหลางปะ
ฮะ
พักกะหล่ำไหม
หลานก็เนาะ ที่ไม่ได้เป็นมาหลานจานเตา อันน่ะบ่อาบแล้วก็ยังสกปรกอีกอุ้ย
หมื่น
โอ
นี่โอ้
้
<laughs> วันนี้อาบน้ำยังอ่ะ
อาบแล้วครับ
ออก อาบตอนไหน อาบเมื่อวาน
ใช่ครับ
โอ้โหอาบอาจารย์เตาจะอาบน้ำวันละครั้งนะครับทุกคน
อาบโดนก็ว่า ว่าอาบก็ว่า
<laughs> แล้วก็อาบน้ำช้ามาก ช้าจริงๆแล้วอาบน้ำช้าไม่อะไรนะยังจะอาบคนสุดท้ายอีก ปกติคนอาบน้ำช้าแบบอาจารย์เดียเนี่ยเขาจะตื่นก่อน เขาจะมีโอกาสได้ใช้เวลาในห้องน้ำก่อน แต่อาจารย์เต๋าเนี่ยไม่ได้น้ำก็ไม่อาบ อาบน้ำคนสุดท้ายก็ต้องอาบเร็ว
อืมตัดตัดมองนี้มัน
ครับ
แล้วก็ล้างที่ละอัน
อืม แซ่บแซ่บ อันนี้อันนี้มีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยสุกเนี่ย
ก็เอาไปแล้วไง
อ๋อนี่มันเสร็จอันนี้มันค้าง อ่ะมาชิม เนี่ยแบบนี้ผมกินได้ครับแต่ว่าแบบดิบผมก็ถามว่ากินได้ไหมกินได้แต่ว่าก็ไม่ได้กินอะไรประจำขนาดนั้นนะครับทุกคน นี่อ๋ออันนี้มันอยู่ค้าง โอ้อย่างนี้น่ากินหน่อย ถ้าเลือกได้กินแบบนี้ อืม อืม สุดยอด
ถ้าเหนื่อยเนี่ยเหนื่อยเป็นตอนเลย ครับเหนื่อยเนี่ยเหนื่อยเป็นตอนเลย
อืม
เจ้ากระทาโต้เขาเลยเราบอกว่ามัน
อืม
ในนี้จะบอกว่าพ่ออะไรพ่อเหรอ
เนี่ย
พอแล้ว
อาจารย์เดียสุดยอด อันนี้อาจารย์เดียทำกับข้าวเก่งไม่ใช่อะไรนะ ที่บ้าน ทำของขายอยู่แล้ว ตอนเด็กๆก็ช่วยแม่ใช่ป่ะ
เบิ่งจานเตา สับหมู
ละเอียดมากเนี่ยดีเลยเนี่ยเป็นคำๆเลย เหมือนหมูเด้งอ่ะ
เราบอกว่าพ่อแล้ว
ตายละ มาบ้านน้องเขาดูแลอย่างดีเลยตายแล้วไปกรุงเทพผมก็ต้องพาไปร้านเหล้าดีๆหน่อยนะ
เออ
แต่ปัญหาคือว่าจะมีเวลาไหมแค่นั้นแหละ เพราะว่ามา
ปรุงรอปรุงรอปรุงให้มันเย็นนิดนึง
มาศรีสะเกษอาจารย์เดียก็นี่ฮะทำกับข้าวให้กินตลอด ผมว่าไม่ต้องทำเยอะ ไม่ต้องทำเยอะ อ๋ออันนี้เป็นสูตรใหม่ใช่ไหมก็คือว่าคั่วคั่วให้มันสุกแล้วก็มาซอยต่อ
ไม่ไม่เราไม่เราไม่มีเวลา
เนี่ย ไอเนี่ย เป็นสูตรใช่ไหม
ไม่ถึงอะไร
คั่วให้มันสุกแล้วมาซอยต่อ
ไม่มันใหญ่ชิ้นมันใหญ่ จานเต๋าทำแบบ
เอานะ บักแบ้น้อย
ล้างมือแล้วนะครับ
อืม ล้างมือละ อ่ะ
เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวมันอาจจะดูแบบไม่สะอาดเท่าไหร่
เออ สะอาดครับสะอาดนี่แหละบ้านๆ อ่ะอาจารย์เต๋า ฝากฝากช่องนะฮะขอบคุณบอสโจนะฮะ
ครับ เออ
อุ้ย
ฝากช่องเต้ามือกลองสาวน้อยลำเพลิน Official นะครับ แล้วก็ฝากขอบคุณ พ่อโจด้วยนะครับผม
<laughs> เนี่ยผมก็รอลุ้นนะว่ามันจะพูดพ่อหรือมันพูดบอส
ฝากคุณพ่อโจด้วยนะคร
เอั
บฝาก
อบักแบกได้
ฝากขอบคุณ เอฟ ซี แม่ๆทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับผม
อืมอ่าเดี๋ยวลืมคนเนี้ยอาจารย์เดีย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ขออยู่โลกมืดฮะ
<laughs> ช่องอาจารย์เดียช่องอะไรนะเดียมือแซกใช่ไหม
เดือนมือแซกลำเพลิน
เดียมือแซกลำเพลิน Official นะครับ
นั่นบ่บะ
ใช่ใช่ใช่จำได้ โอเคครับเอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ